สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ กลับมาอีกหนึ่งวันนะครับ กับการเตรียมรถยนต์ส่งมอบลูกค้านะครับ ตอนนี้รถยนต์ที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับ เราได้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทยอยส่งมอบลูกค้านะครับ ผมมาอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ ว่าเราทำของคันไหนเสร็จแล้วบ้างนะครับ อ่าลองดูครับ ตอนนี้เรามี สี่ คันนะครับ ที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้าเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวไล่ทีละคันเลยนะครับ นี่ครับ อย่างคันนี้ครับ คันนี้คือ Ford Everest ตัว Bi-Turbo นะครับ คันนี้เราตกแต่งเป็นชุด Victor แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นกระจังหน้าทรง Raptor เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เราจะเจาะลึกเป็นทีละคันแล้วกันครับว่าตกแต่งอะไรบ้าง ก็คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าที่เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถสไลด์ อ่าไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไปวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ วันที่หก เดือนแปดนะครับหกสาม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปที่เชียงใหม่นะครับ ก็ตกแต่งก็ สวยงามครับ เป็นชุด Victor ครับ wrap หลังคา คันนี้เป็นตัว Bi-Turbo นะครับ นี่ครับ นี่ ราคา หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า นะครับ คันนี้เป็นเบาะดำ เป็นตัว Bi-Turbo หนึ่งคันที่เราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยพร้อมจะส่งมอบนะครับ เดี๋ยววันนี้จะขึ้นรถสไลด์ไปที่เชียงใหม่นะครับ กับอีกหนึ่งคัน ตัวนี้เป็นตัว Bi-Turbo เหมือนกัน สี Deep Crystal Blue ตกแต่งแบบจัดเต็มนะครับ ตามสไตล์เอกฟอร์ดโปรโมชั่นเลย ล้อ Fuel นี่ครับ ยาง บี เอฟ ล้อ Fuel จังหน้าเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า ตกแต่งเพิ่มเติมมีอะไรบ้างรายละเอียดนาเชิงลึกนะครับ คันนี้ก็ส่งมอบลูกค้านะครับ ลูกค้ามารับวันที่แปดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือขาดเคลือบสีก็ส่งมอบได้เลยครับ อันนี้ตกตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าเราเสร็จคันไหนบ้าง นะครับอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้คือ Bi-Turbo เหมือนกันนะครับคันนี้ นี่ครับ Deep Crystal Blue สีนี้ราคา หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า แต่บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ค่าสีนะครับเป็น หนึ่งแปดศูนย์เก้า นะครับ อ่าลองดูครับ นี่อีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็คันนี้ครับอีกหนึ่งคันครับ เป็นตัว Everest Sport นะครับ ราคา หนึ่งสี่หกเก้า พร้อมชุดแต่ง นี่นะครับ แต่อ่าคันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเรามาเจาะลึกกันว่าเราทำโปรโมชั่นอะไรบ้าง นี่ครับ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เห็นไหมครับ ล้อแม็กยังเป็นคงของเดิมอยู่แต่เราเปลี่ยนยางเพื่อให้ match ขึ้นครับ ให้ดูสวยขึ้นครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวสปอร์ตนะครับ ราคา หนึ่งสี่หกเก้า นี่ครับ Everest Sport อ๋อลองไล่ดูครับ อันนี้ตัว Bi-Turbo นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า อันนี้ Bi-Turbo เหมือนกันนะครับ ตัว สี่คูณสี่ นะครับ นี่ก็ สี่คูณสี่ สี่คูณสี่ นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่าสีนะครับ Deep Crystal Blue อันนี้ตัวสปอร์ต หนึ่งสี่หกเก้า นะครับ เราตกแต่งเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ นี่นะครับ ตัวสปอร์ต แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ ก็เป็นตัวสปอร์ตเหมือนกัน ราคาหนึ่งสี่หกเก้าเป็นสีบรอนซ์เงินลองดูครับเผื่อใครยังไม่เคยเห็นสีบรอนซ์เงินนะครับอันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินอีกหนึ่งคัน นี่ครับเราตัดเป็นดำเงานะครับแล้วก็เปลี่ยนยาง หลังคาด้านบนเห็นไหมครับเราทำเป็นหลังคาแก้วนะครับนี่ครับ สวย เดี๋ยวจะเจาะลึกรายละเอียดแต่ละคันนะครับในตอนส่งมอบนะครับคันนี้ลูกค้ามารับวันนี้นะครับวันที่หกคือสรุปว่าวันนี้มันอาจะมีลูกค้ามารับทั้งหมด สามคัน ก็จะเป็นตัว สปอร์ตสีบรอนซ์เงินเนี่ยคันนี้เราไปส่งที่อยุธยานะครับจังหวัดอยุธยา เดี๋ยวผมขี่ไปส่งเองนะครับที่อยุธยาแล้วก็คันนี้ลูกค้ามารับที่โชว์รูมนะครับที่ฟอร์ดปทุมนะครับ แล้วก็คันนี้เราขึ้นรถสไลด์ไปเชียงใหม่ นะครับ ลูกค้าท่านนี้คือมารับวันที่แปดนะครับมารับที่โชว์รูมเหมือนกัน เรายังมีรอตกแต่งอยู่อีกหลายคันเลยนะครับยังตกแต่งไม่เสร็จเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตประมาณนี้ว่าเราเสร็จคันไหนแล้วบ้างนะครับนี่ครับ สปอร์ตสีบรอนซ์เงินผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อ่าคันสีขาวสปอร์ต นี่ตกแต่งเสร็จแล้วแล้วก็ Deep Crystal Blue เสร็จไปหนึ่งคันยังเหลืออีก สองถึงสาม คันที่รอแต่งอยู่แล้วก็ตัว Bi-Turbo นี่ครับชุดวิกเตอร์เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ก็ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราตกแต่งคันไหนเสร็จเรียบร้อยเราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับแล้วก็คลิป แต่ละคลิปเราจะมาเจาะจงแต่ละคันไปเลยนะครับว่าเดี๋ยวเราตกแต่งอะไรเพิ่มให้กับลูกค้าบ้างนะครับตรงนี้ อ่าลองดูนะครับก็สนใจลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับไม่ว่าจะลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะครับผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็น ทั่วประเทศเลยแล้วมีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัด ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้นะครับแล้วก็เข้าศูนย์ที่ต่างจังหวัดได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ ก็สนใจสอบถามโปรโมชั่นชุดแต่งของแถม สนใจยังไงก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้ครับผมอัปเดตให้ดูแล้วนะครับว่า อ่าเราส่งอ่าเตรียมส่งมอบกี่คันแล้วครับตอนนี้ อันนี้คือสี่คันที่แต่งเสร็จแล้วเราส่งมอบนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับเบอร์ผมศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 ศูนย์นะครับ ผมอยู่ที่ ฟอร์ดปทุมออโต้แกลเลอรี่นะครับผมชื่อจริงคืออภิชัยนะครับ มีชัยภูมินะครับผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับยังไงก็ ฝาก กดติดตามอ่า subscribe ให้หน่อยนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจในการ รีวิวคลิป คือรีวิวผมจะประมาณว่าเราตกแต่งอะไรไปบ้างโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้าง เรื่องเจาะลึกเรื่องเกี่ยวกับอ่าออปชั่นฟังก์ชันเรื่องเกี่ยวกับออปชั่นรถแต่ละรุ่นเนี่ยลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่แล้วจะทราบอยู่แล้วครับว่ารุ่นไหนออปชั่นประมาณไหนแต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจโทรสอบถามได้เลยผมตอบได้ทุกรุ่นเลยครับถ้าเกิดตอบไม่ได้ผมมีอาจารย์คอยสอบถามให้ครับถ้าเกิดว่ายังไงโทรสอบถามอ่าไม่เข้าใจยังไงโทรสอบถามกันได้นะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดยังไงก็เป็นลูกค้ากันได้นะครับผมดูแลได้ดูแลได้ทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าพร้อม ใช้บริการนะครับผมยังไงก็โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกคันนี้นะครับเพราะคันนี้ลูกค้ามารับที่โชว์รูมประมาณเก้าโมงครึ่งเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกคันนี้อีกทีหนึ่งว่าเราตกแต่งเราใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับประมาณนี้ โอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ